จุดศึกษาธรณีวิทยาตะกอนกึ่งแข็งตัว บริเวณโรงเรียนหนองปรือพิทยาคม
ตรงนี้นะครับเรามาอยู่ที่บริเวณหน้าถนนตัดนะครับ ห่างจากโรงเรียนหนองปรือพิทยาคมไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ สามกิโลเมตร จุดนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับของทางธรณีวิทยานะครับด้านหลังผมนี่เองนะ
ค่ะโดยเฉพาะเป็นตะกอนยุคใหม่นะคะ หรือว่าตรงนี้มันเป็นตะกอนกึ่งแข็งตัวยุคควอเทอร์นารีนะคะ ก็ เป็นพวกกรวดนะคะ จะเห็นว่ามีลักษณะ ถ้ามาดูใกล้ๆจะเห็นว่ามีลักษณะค่อนข้างกลมนะคะ เป็นกรวดแม่น้ำแล้วก็ ตรงที่มีการกัดเซาะเป็นร่องนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นตะกอนเนื้อละเอียดนะคะ เพราะว่าท้องน้ำเนี่ยโดยปกติแล้วจะแบ่งตะกอนออกเป็นสองหมวดหลักๆด้วยกันค่ะ
อ๋อครับ
ก็คือตรงร่องน้ำเนี่ยจะเป็นตะกอนขนาดหยาบนะคะ แล้วก็ตรงที่ราบน้ำท่วมถึงเนี่ยก็จะเป็นตะกอนขนาดละเอียดที่อยู่ด้านข้าง อันนี้เป็นร่องน้ำโบราณที่ถูกยกตัวขึ้นมานะคะ ตรงนี้จริงๆแล้วสภาพ สันฐานก็คือเป็นลานตะพักลำน้ำค่ะ
ก็ที่โดยบริเวณตรงที่ตั้งเนี่ยเราก็คาดว่าน่าจะเป็นแนวเดิมของแม่น้ำลำตะเพิน
ค่ะตรงนี้นะคะเมื่อเราเข้ามาดูตะกอนบริเวณท้องน้ำใกล้ๆนะคะ ด้านตรงข้างล่างสุดของท้องน้ำเนี่ยจะประกอบด้วยกรวดขนาดใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นกรวดที่หลุดออกมาจากบริเวณด้านด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นพวก cobble pebble นะคะ แล้วก็อาจจะมีลักษณะเป็น boulder บ้างนะคะ ส่วนด้านข้างของร่องน้ำเก่านะคะ จะค่อยๆตีบลีบลงไปนะคะ ก็คือมันตื้นเขินขึ้นนะคะ แล้วก็ถูกปิดทับด้วยตะกอนละเอียดด้านบนนะคะ ด้านล่างก็เช่นเดียวกัน ตรง ที่เป็นตะกอนละเอียดเนี่ยเราตีความได้ว่าเป็นการตกสะสมตัวของตะกอนบริเวณที่น้ำค่อนข้างเบาหรือบริเวณที่ราบน้ำท่วมถึงหรือว่า floodplain นั่นเองค่ะ ค่ะถ้าเรามองดูนะคะ ลักษณะการผุพังที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะเห็นว่าบางส่วนมีการนูนขึ้นมา แล้วก็บางส่วนมีการเว้าลงไป การผุพังที่แตกต่างกันนะคะ สามารถบอกเนื้อหินได้นะคะ โดยส่วนที่นูนออกมาเนี่ยก็จะมีเป็นตะกอนลักษณะที่เป็นเม็ดหยาบหรือว่าเนื้อที่เป็นเม็ดขนาดใหญ่นะคะ ที่เห็นเป็นรูๆน่ะก็คือกรวดที่หลุดออกมาแล้วนะคะ จาก บริเวณที่เป็นท้องน้ำเก่านะคะ
บริเวณนี้นะครับเป็นจุด อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะพอมองเห็นร่องรอยของ ทางน้ำโบราณนะครับ ตรงนี้ครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับจะเห็น ลักษณะตัวสันฐานที่ปรากฏเนี่ยจะมีตัวด้านส่วนที่นูนกับส่วนที่เว้านะครับส่วนที่นูนออกมาจะเป็นส่วนที่เป็นตะกอนที่มีเนื้อเม็ดที่ใหญ่กว่าหยาบกว่านะครับ ส่วนส่วนที่เว้าออกไปก็จะเป็นตะกอนเนื้อที่ละเอียดกว่านะครับ ในส่วนเว้าเนี่ยครับจะเป็นส่วนของบริเวณที่เป็นท้องน้ำโบราณเราจะสังเกตว่าด้านด้านล่างของตัว ในส่วนส่วนที่นูนออกมานี้นะครับจะเห็นกรวดนะครับเป็นกรวดมนนะครับซึ่งบ่งบอกว่ามีการพัดพามาจากแหล่งกำเนิดนะครับมาได้ไกลพอสมควรแล้วนะครับ แล้วจะเห็นว่าตัวกรวดใหญ่นะครับจะอยู่ที่บริเวณตัวท้อง ท้องน้ำตัวกรวดที่มีขนาดเล็กกว่าก็จะอยู่ด้านบนนะครับส่วนใหญ่ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ
ค่ะจุดศึกษานี้นะคะก็ยังเป็นตัวอย่างนะคะการสะสมตัวของตะกอนที่สะสมตัวในสภาพแวดล้อมแบบ ทางน้ำนะคะหรือว่า fluvial depositional environment ซึ่งมีความสำคัญนะคะ เพราะว่า ทุกคนรู้ไหมคะว่าแหล่งน้ำมันในอ่าวไทยเนี่ยมีการสะสมตัวแบบ สภาพแวดล้อมแบบทางน้ำเช่นเดียวกันซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เป็นแม่น้ำแล้ว
อืม อ่าตอนนี้พอมาถึงตอนนี้ทุกคนงงแน่เลยเราเห็นอ่าวไทยนี่เป็นทะเลนะครับจะมีแม่น้ำไหลใต้ทะเลหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เพราะสิ่งนี้นะครับมันเกิดขึ้นเมื่อเราย้อนกลับไป สองหมื่น ปีโดยประมาณนะครับสมัย Pleistocene นะครับช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราเรียกว่า Ice Age นะครับแต่ว่า ฝั่งของอเมริกาหรือฝั่งทางซีกโลกตอนบนเนี่ยจะมีน้ำแข็งปกคลุมแต่ฝั่งบ้านเรานะครับก็จะเป็นเป็นแผ่นดินอันเขียวชอุ่มอยู่ช่วงเวลานั้นเนี่ยระดับน้ำทะเลเนี่ยลดลงจากปัจจุบันเนี่ยไปอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับทำให้จากอ่าวไทยมาถึงอินโดนีเซียเนี่ยเป็นสะพานแผ่นดินเชื่อมต่อกันเราเรียกว่า
ซุนดาแลนด์
ซุนดาแลนด์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พอมันเกิดสะพานแผ่นดินเนี่ยมันก็ทำให้แม่น้ำเนี่ยมีมีระบบที่ไหลยาวลงมาเลยจากประเทศไทยขึ้นมาลงมาน่าจะถึงบาหลีถึงอินโดนีเซียเลยนะครับ
เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเกี่ยวกับ การสะสมตัวของแก๊สธรรมชาติแล้วก็น้ำมันนะคะรวมถึงโครงสร้างต่างๆที่อยู่ใต้อ่าวไทยเราก็สามารถ ใช้ตัวอย่างตรงนี้นะคะเป็นคล้ายๆว่า modern analog นะคะในการศึกษาสภาพแวดล้อมทางน้ำในอดีตจากสภาพแวดล้อมในปัจจุบันได้ค่ะ
ครับ